ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จริงๆแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยได้ยิน แต่ว่า เราก็จะมาคุยกันสบายๆนะฮะว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็คือฝุ่นนะครับพูดง่ายๆเลยคือฝุ่นเม็ดเล็กๆนะครับ เล็กแค่ไหนเล็กมากนะฮะเล็กเล็กกว่าเส้นผมเราถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า เล็กจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็เกิดจากการเผาไหม้นะฮะซึ่ง ทั้งรถยนต์การเผาไหม้จากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้ทางการเกษตรนะครับเผาขยะทุกอย่าง ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้หมด แปลว่าอะไรครับแปลว่า จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะอยู่นอกเมืองต่างจังหวัด เราก็จะเจอกับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้หมดเพราะว่าถ้าอยู่ในเมืองก็จะมีเรื่องของฝุ่นจากรถยนต์จากอุตสาหกรรมถ้าอยู่นอกเมืองก็อาจจะมีเรื่องของรถยนต์น้อยหน่อยแต่อาจจะไปเพิ่มเรื่องของการเผาทางด้านการเกษตรนะครับ ทีนี้มันทำอะไรให้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากนะฮะ อย่างแรกเลยคือพอเราสูดเข้าไปเนี่ย ไอตัวขนจมูกหรือว่าตัวอะไรที่มีหน้าที่ดักจับฝุ่นตรงช่วงของจมูกหรือว่าทางเดินหายใจข้างบนเนี่ยมันจะจับไม่ได้ครับเพราะว่ามันเล็กเกินไปนะครับ ดังนั้นมันก็จะเข้าไปถึงปอดเข้าถึงร่างกายแล้วก็เนื่องจากมันเล็กมันก็จะสามารถเข้าสู่กระแสเลือดหรืออวัยวะภายในได้ดังนั้นมันก็จะเกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวกับทุกคนเลยนะฮะทั้งที่มีภูมิต้านทานที่ดีแข็งแรงแล้วก็คนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับในระยะสั้นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ จะได้รับผลกระทบก่อนนะฮะเช่นบางคนมีโรคประจำตัวนะครับเป็นหอบหืดเป็นโรคภูมิแพ้อะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีอาการทางด้านทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับส่วนคนที่สุขภาพดีเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรอาจจะแค่รำคาญว่าเพราะว่าสูดแล้วมันไม่สดชื่นแต่ในระยะยาวเนี่ยมันสามารถสะสมในร่างกายแล้วก็ทำให้เจ็บป่วยในระยะยาวได้นะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลทางวิชาการก็ออกมาเรื่อยๆละว่าอาจจะทำให้เกิดโรคในระยะยาวได้นะครับอาจจะสัมพันธ์กับเช่นสัมพันธ์กับมะเร็ง สัมพันธ์กับโรคเรื้อรัง หลายโรคเช่นเรื่องของการอักเสบอะไรพวกนั้นนะครับ ทีนี้การแก้ไขก็อย่างที่ทราบนะครับว่าถ้าเราจะแก้ไขทั้งหมดมันก็ต้องแก้เชิงระบบใช่ไหมฮะเรื่องของ เรื่องของการจัดการเรื่องของมลพิษเรื่องของ สิ่งแวดล้อมอะไรซึ่งบางท่านอาจจะมองว่าว่ายังไกลตัวหรือว่าไกลไปแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมมือกันระยะยาวจะมีหน้ากากซึ่งใส่เวลาออกนอกอาคารใช่ไหมฮะมีอยู่หลายแบบซึ่งตรงเนี้ย หลายๆท่านน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับบางท่านอาจจะเลือกของเรื่องของการกรองอากาศนะครับเรื่องของการกรองอากาศ พวกนี้ก็จะช่วยได้ในระยะสั้นสำหรับตัวเรานะฮะนะครับ ทีนี้การดูแลตัวเองให้สำคัญด้วยก็คือว่าภูมิต้านทานของเราก็จะต้องดีด้วยนะครับ นะฮะเรื่องของการง่ายๆเลยฮะเรื่องของการกินการนอนนะฮะสุขภาพการเลือกรับประทานอาหารเรื่องของการพักผ่อนดูแลร่างกายการออกกำลังกายให้ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับจริงๆร่างกายเราก็สามารถกำจัดออกไปได้นะฮะโดยการพูดง่ายๆก็คือกำจัดล้างเอา PM สองจุดห้า ในร่างกายออกไปได้ นะครับด้วยกลไกธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องช่วยเขานะเช่นการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อลดการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายคือไม่ไปซ้ำเติมเขาด้วยเรื่องอื่นนะครับเรื่องของอาหารจะต้องเป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เรื่องของการดื่มน้ำนะครับ นะครับเพื่อให้มีการขับถ่ายทั้งทางด้านอุจจาระปัสสาวะทางเหงื่ออะไรที่จะช่วยขับสารพิษออกไปนะครับสำหรับเรื่องของการล้างพิษนะครับซึ่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของ PM สองจุดห้า เนี่ยถ้ามีความสนใจนะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือคุยกับอาจจะเป็นคุณหมอนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ทางด้านการล้างพิษโดยตรงได้เพื่อ เพื่อจะได้คุยกันว่านอกจากการกินดีอยู่ดีนอนดีแล้วเนี่ยเรามี option หรือว่ามีส่วนเสริมอะไรบ้างเพื่อจะ กำจัดหรือว่าเพื่อจะดูแลเรื่องของ PM สองจุดห้า นี้ให้ได้ดียิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ